พรานคนเดียว บาดเจ็บเลือดอาบ แต่ต้อง “คลาน” หนีออกจากป่าที่มีเสือสมิง 3 ตัว นอนตายข้าง ๆ เขาคิดว่ารอดแล้ว จนกระทั่ง เสือสมิงตัวที่ 4 ใหญ่กว่าทุกตัว ปรากฏตัวเงียบ ๆ มันไม่คำราม มันแค่ “จ้อง”เขา เหมือนรู้ว่าใครฆ่าพวกมัน เทืองหมดแรง ไม้ในมือหัก เลือดไหลจากหัว แต่เขายัง “แทงสวน” ด้วยแรงเฮือกสุดท้าย ศึกป่าครั้งนี้จบลงด้วย “ความตายของเสือ” แต่พรานไม่แน่ใจว่าเขายังเป็น “คนเดิม” หรือไม่ เขากลับถึงหมู่บ้าน มือเปื้อนเลือด ในตาไม่มีความดีใจ มีแค่ “รอยแผลที่โลกไม่เห็น”